พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรทุกหมู่เหล่า และมีพระราชปณิธานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ให้สามารถพึ่งพาตนเอง และเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างยั่งยืน โดยในวันนี้เวลา 10:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานเลขที่ 1005 หมู่ 1 ตำบลป่าปอ อำเภอบ้านไผ่ ให้แก่ครอบครัวนางอุดมมาวงศ์ที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา ขอพระราชทานความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย นางอุดมมาวงศ์อายุ 61 ปี ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาความว่า ครอบครัวมีฐานะยากจน ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ไม่สามารถรับภาระในการก่อสร้างบ้านบนที่ดินมรดกได้ ทั้งนี้ทางจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง จิตอาสาพระราชทาน และราษฎรในพื้นที่ได้ร่วมมือร่วมแรงในการก่อสร้างบ้านพระราชทานดังกล่าว อันแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีด้วยหัวใจ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานจำนวน 300 ถุง ไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่ด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ไปเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานเลขที่ 1006 หมู่ 9 ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ให้แก่ครอบครัวมติยาภักษ์ซึ่งนายบุญมามติยาภักษ์อายุ 67 ปี หัวหน้าครอบครัวมติยาภักษ์ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานที่อยู่อาศัยความว่ามีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ป่วยเป็นโรคเบาหวานและโรคปอด อาศัยอยู่กับภรรยาและหลานสาว สภาพที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรม ปลูกสร้างในที่ดินของมารดามากว่า 80 ปี เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูง หลังคาสังกะสี ภายในบ้านโล่ง ไม่มีการกั้นห้อง มีฐานะยากจนมาก จึงทำให้ไม่สามารถรับภาระค่าก่อสร้างบ้านได้ ปัจจุบันบ้านพระราชทานหลังนี้มีนางสายมติยาภักษ์อายุ 62 ปี ภรรยาของนายบุญมาอาศัยอยู่กับหลานสาว ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เพียง 2 คน เนื่องจากนายบุญมาถึงแก่กรรมแล้ว ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานจำนวน 200 ถุง ไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอกำมะลาไสยด้วยราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น